น้องคนดูเคยเล่นเกมกับครอบครัวไหมคะ คลิปนี้มาทั้งครอบครัวเลยทั้งน้องชายน้องสาวแล้วแฟนนะคะอาซ้อฝาก เอฟ ซี กดติดตามทั้งน้องชายน้องสาวแล้วก็แฟนรวมถึงตัวอาซ้อด้วยนะคะ อัตราชนะของพวกเราเวลาเล่นด้วยกันน่ะเหรอคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะใช่ไหมคะ อ๋อเปล่าค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตุยค่ะ <laughs> เล่นด้วยกันทีไรก็ตุยตลอดเลย ด้วยความที่ว่าเราเป็นครอบครัวนะคะ เราก็จะมักจะคุยกันแต่ว่าเอ้ยวันนี้ไปเจออะไรมา วันนี้ทำอะไรกันมาบ้างเหมือนคุยปรึกษาปัญหาชีวิตกันนะคะ อาจจะยังมีใครหลายๆคนสงสัยว่าน้องชายอาซ้อจริงๆใช่ไหมพี่คนนี้เขาชื่อพีทนะคะ เป็นน้องชายของอาซ้อจริงๆ ออกมาจากคุณแม่คนเดียวกันนะคะ น้องเขาก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันฝากกดติดตามด้วย ส่วนเจ้านี่ชื่อใบว่านนะคะ น้องสาวอาซ้อเอง น้องเขาอยากเปิดเพจขายเสื้อผ้า น้องก็ดูเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ถามหาการรับคนเข้า clan เค จี รับคนเข้า clan ตลอดเวลานะคะ ใครสนใจกดดาวน์โหลดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ทักเข้ามาได้เป็นเสาร์นะคะ ใครยังงงไปกดอ่านหน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะทำตามได้รับเข้าให้ได้นะคะ คลิปจะจบแล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อาซอสด้วยนะคะ